ตั้งแต่รถไปจนถึงเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร เรือไปถึงเตามันมีอยู่ทุกที่แต่ส่วนผสมหลักของเหล็กกล้าคือเหล็กคุณทำเหล็กกล้าไม่ได้ถ้าไม่มีแร่เหล็กและนั่นถูกพบในที่ที่ห่างไกลที่สุดบางแห่งบนโลก แร่เหล็กเกือบสิบล้านตันถูกตักขึ้นจากพื้นทุกวัน พวกเขาทำมันได้ยังไง พื้นที่พิวบาร่าในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย ที่ดินที่กว้างและว่างเปล่านี้ซึ่งมีขนาดสองเท่าของ ยู เค ผลิตแร่เหล็กเป็นอันดับสามในโลกกว่าเจ็ดร้อยล้านตันต่อปี เมื่อแยกจากโลกแล้วมันถูกส่งไปที่เตาเผาทั่วโลก ที่ซึ่งมันจะถูกหลอมและผสมกับคาร์บอนแมงกานีสและแร่อื่นๆเพื่อผลิตเหล็กกล้า
มันยากที่จะจินตนาการโลกเราที่ไม่มีเหล็กกล้าแต่ละปีเราใช้มันกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านตันหรือประมาณครึ่งกิโลกรัมสำหรับแต่ละคนบนโลกทุกวัน
ทุกอย่างเกี่ยวกับกิจการนี้ใหญ่ แร่เหล็กมาจากเหมืองเปิดในไชเชสเตอร์ฮิลล์ และเหมืองเดียวนี้ใหญ่ยักษ์เจ็ดสิบสองตารางกิโลเมตรประเมินกันว่ายังมีแร่อีกกว่า สองพัน ล้านตันให้ขุดที่นี่ จากหินซึ่งก่อตัวขึ้นเมื่อ สองจุดห้า พันล้านปีก่อน
เหล็กในแกนโลกนี่แหละที่ให้สนามแม่เหล็กกับเราถ้าไม่มีมันเราจะถูกกระหน่ำโดยรังสีคอสมิกที่อันตรายและสุดท้ายแล้วบรรยากาศเรารวมทั้งอากาศที่เราหายใจจะถูกฉีกออกไปโดยลมสุริยะ
สายแร่เหล็กที่อุดมถูกฝังอยู่ลึกถึงหนึ่งร้อยเมตรใต้พื้นผิว แต่มันคุ้มที่จะขุด สายแร่นี้มีเหล็กถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ดินสีแดงที่นี่เพราะเหล็กรวมกับออกซิเจนเพื่อสร้างไอออนออกไซด์สีแดงมันเป็นของอย่างเดียวกับที่ทำให้ตะปูเป็นสนิมสีแดงเป็นอย่างเดียวกับที่ปกคลุมพื้นผิวดาวอังคาร
เหมืองนี้ ใช้กองทัพคนงานประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน แต่การไปยังมุมที่ห่างไกลของออสเตรเลียนี้เป็นความท้าทายอย่างมาก พวกเขาเลยสร้างสนามบินของตัวเอง ทำให้สมบูรณ์ด้วยสตาฟและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย มันเป็นเที่ยวบินสองชั่วโมงจากเพิร์ธด้วยโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด คนทำเหมืองใช้เวลาสิบสี่วันในแต่ละครั้งที่นี่ ทำงานในที่ที่ร้อนสุดบนโลกแห่งหนึ่ง เป็นเวลาสี่เดือนต่อปีที่อุณหภูมิตอนกลางวันจะเกือบห้าสิบองศาเซลเซียส เมื่อพวกเขาเจอสายแร่เหล็กที่หนา สิบสอง เมตรแล้ว ขั้นต่อไปก็คือทำให้หินร่วน และนั่นเริ่มด้วยการระเบิด พวกเขาเจาะรูปั๊มน้ำมันที่มีแอมโมเนียมไนเตรตลงไป ประจุระเบิดถูกจุด และด้วยการกดปุ่ม หินและแร่ หินนี้เป็นส่วนผสมของแร่ต่างๆแต่เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเหล็ก การเอาแร่เหล็กออกจากเหมืองต้องใช้กล้ามเนื้อที่สำคัญ เบื้องหลังล้อของเครื่องขุดฮิตาชิ บ๊อบเฟลแมนและทีมเขาทำงานเป็นกะกะเพื่อมั่นใจว่าแร่เหล็กจากเหมืองนี้ถูกแปรรูป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์
ในวันที่ดีมากถ้าทุกอย่างราบรื่นในเครื่องจักรนี้คุณอาจจะตักหินได้สองร้อยห้าสิบคันรถเลยทีเดียวถือว่าเยอะมาก
รถบรรทุกยักษ์แต่ละคันบรรทุกหินได้ สองร้อยยี่สิบ ตัน
มีแร่เหล็กพอในรถหนึ่งคันที่จะสร้างรถเก๋งได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบคัน
ถ้าทุกอย่างราบรื่นทีมสามารถขุดแร่เหล็กได้ สองแสน ตันต่อวัน กิจการที่ใหญ่ยักษ์นี้ถูกจับตาอยู่ตลอดโดยทีมควบคุมที่ห่างไป หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรในเพิร์ธ ในเจลพอสซอลเข้าถึงเซ็นเซอร์และกล้องหลายร้อยตัวที่กระจายอยู่ทั่วเหมืองได้แบบเรียลไทม์
มันถูกติดตามด้วย จี พี เอส เราติดตามรถได้ทุกสามเมตรขณะที่พวกเขาเคลื่อนที่ไปฝูงรถไถเกรเตอร์ เครื่องเจาะ ทุกอย่างที่เหมืองมีที่นั่นในแง่เครื่องจักรเราจะเห็นหมด
แต่ก้อนแร่เหล็กพวกนี้ใหญ่ไป ถ้าเหล็กจะถูกใช้สร้างสะพานหรือรถได้มันต้องถูกบด มันเลยขึ้นไปบนไฮเวย์สีแดง ทุกวันแร่เหล็ก สองแสน ตัน จะเลื้อยรอบไซต์ไปยังเครื่องบด อุตสาหกรรมชุดหนึ่งที่ทำให้หินเป็นผง แต่แร่เหล็กนี้ยังไม่บริสุทธิ์มันผสมกับดินเหนียวและทรายซึ่งถูกขุดขึ้นมากับมัน มันเลยเดินทางผ่านดรัมยักษ์ห้าอันเรียกว่าสครับเบอร์ก่อนที่จะถูกคัดแยกเป็นขนาดต่างๆโดยตะแกรงชุดหนึ่ง ขนาดที่ต่างกันจะถูกกองแยกกัน แต่ละกองมีแร่เหล็ก หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัน แร่เหล็กนี้เป็นที่ต้องการของผู้ผลิตเหล็กกล้าที่อยู่ห่างไปพันกิโลเมตรในจีนญี่ปุ่นและเกาหลี แต่เมืองนี้อยู่กลางที่ไหนก็ไม่รู้ ที่ยอดเยี่ยมก็คือพวกเขามีรางรถไฟของตัวเอง แร่เหล็กดิบถูกส่งจากกองเก็บและเทลงไปในรถไฟ แต่นี่ไม่ใช่รถไฟปกติของคุณ มันมีรถ สองร้อยสามสิบสอง คัน แต่ละคันจุได้เฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตัน มันยาวถึง สองจุดห้า กิโลเมตร ทำให้มันเป็นหนึ่งในรถไฟที่ยาวที่สุดในโลก และมันแค่เดินทางแบบเดียวจากเหมืองของบริษัทไปยังท่าเรือของบริษัท แต่มันเป็นแบบรางเดี่ยวทำให้ผู้ควบคุมรถไฟโคลินต้องคอยไขปริศนาที่ชี้เป็นชี้ตายที่ศูนย์ควบคุมในเพิร์ธ
เพราะว่ามันเป็นรางเดี่ยว เราต้องผ่านที่ไหนสักที่ มีสี่ที่ซึ่งเราต้องตัดทางรถไฟ ถ้าเราทำพลาด รถไฟอาจตกราง และถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุระหว่างรถไฟ หรือคนงานที่รางบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เราเลยต้องทำให้ถูกต้อง
ห้าเที่ยวต่อวันวิ่งไปกลับตามรางยาว สามร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรในทะเลทราย ปลายทางของรถไฟคือท่าเรือของบริษัทที่ฟอร์ตเฮดแลนด์ ที่ท่าเรือคนโหลดไซมอนลูคัสต้องทำให้เรืออาชาวชาเลนจ์ที่ยาว สามร้อย เมตรเต็ม
สวัสดีครับหัวหน้าครับผมจะโหลดเรือคุณได้ไหมครับ เรากำลังจะใส่แร่เหล็กหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันตันลงในเรือผมคาดว่าจะโหลดเสร็จประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จได้
ของในรถไฟแต่ละคันถูกเทลงสู่สายพาน ซึ่งจะถูกขนไปที่ด้านบนของเครนโหลดเดอร์และเทลงไปในช่องเก็บ ถ้ามากไปในช่องหนึ่ง อาจจะทำให้ลำตัวเรือร้าวและจมเรือได้คนโหลดต้องขยับไปตามเรือและกระจายแร่ให้เท่าๆกัน หลังจากการโหลดหนึ่งวันเรือยักษ์นี้ก็แล่นข้ามมหาสมุทรอินเดียไปยังเตาเผาที่ร้อนแดงของจีน พร้อมที่จะถูกเปลี่ยนเป็นทุกอย่างตั้งแต่ กระป๋องอาหาร ไปจนถึง รถถัง ทุกปีน้ำท่วมฆ่าคนหลายพันคนทั่วโลก ทำให้คนหลายล้านต้องย้ายที่และสร้างความเสียหายพันล้านดอลลาร์ นั่นคือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์สร้างคลื่นสังเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดในโลกนี้ขึ้นมา